กำลังจะกลายเป็นมรสุมลูกใหญ่และลูกใหม่ของสาวแพรวพราวแสงทองหรือไม่นะครับไม่รู้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการออกมาตั้งข้อสังเกตหลังเธอไปออกงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดบึงกาฬและมีคนตาดีแอบเห็นนะครับว่าหนุ่มวุฒิมือมิกอยู่ในงานด้วยซึ่งหลายคนนะครับก็ถึงกับงงว่าไหนบอกว่าลาออกจากวงไปแล้วแต่ทำไมยังคงมาทำงานด้วยกันย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่เป็นดราม่าในวงหมอลำชื่อดังนะครับวุฒิมือมิกถูกโยงว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวต้องแตกนะครับจนเจ้าตัวต้องออกมาประกาศขอลาออกจากวงโดยบอกนะครับว่าผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆรวมๆกว่าร้อยงานบวกรับเชิญมินิเต็มวงขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าเดินทางที่พักอาหารการกินแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆและการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคนผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้วการกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสมกราบขอโทษบอสทั้งสองท่านและเพื่อนร่วมงานทุกๆคนครับสุดท้ายนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายครอบครัวใครเพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้างซึ่งหลังการออกมาประกาศลาออกของหนุ่มวุฒิมือมิกนะครับก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวดราม่ามันจะซาลงแต่ครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวก็ไม่ได้กลับมาคืนดีกันเหมือนอย่างที่หลายๆคนคาดกันไว้นะครับอย่างที่เราบอกเลยครับว่าเขาต่างคนต่างทำมาหากินเหลือแค่สถานะพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นจนในเวลาต่อมานะครับกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยฮะในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวในแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะก่อนหน้านี้ครับมีการนำรูปนะฮะเป็นภาพนิ่งเลยเป็นรูปผู้ชายใส่เสื้อสีแดงกับกางเกงขาสั้นครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นครับก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าหน้าตาเขาดูละม้ายคล้ายกับหนุ่มวุฒิมือมิกซ์ซะเหลือเกินและที่มันมากไปกว่านั้นนะครับก็คือว่ารูปดังกล่าวเนี่ยมันเป็นรูปที่ถูกถ่ายในช่วงเวลาประมาณเดียวกันกับเวทีหมอลำชื่อดังที่เป็นดราม่าก่อนหน้านี้ในเรื่องของมือที่สามซึ่งจากภาพที่มีการมาตั้งข้อสังเกตกันนะครับก็นำมาซึ่งการแสดงความเห็นที่ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ใช่จริงหรือเปล่านะฮะจนต่อมาไม่เพียงเท่านั้นครับบอกว่าตัดต่อใช่ไหมงั้นเอาคลิปไปดูกันเลยพร้อมกับใส่แคปชั่นว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แม่นะคะหนูขออนุญาตเรียกคุณพี่นะคะ <laughs> ขอบคุณจังหวัดบึงกาฬนะคะที่ให้แพรวพราวแสงทองได้มีโอกาสมารับใส่พี่น้องนะคะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆด้านหน้าเวทีค่ะว่าจะไหนแม่ สวยอีหลีบ่ สวยแบบนี้เป็นจะได้ผัวอีกจักหาคนบ่
แน่นอนนะครับว่าหลังมีคลิปที่เห็นเป็นตัวตนมีการเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นนะฮะชาวเน็ตขาเผือกหลายคนครับก็จับจ้องไปที่สาวแพรวพราวนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นตอนเธอขึ้นไลฟ์สดบ้างหรือแม้กระทั่งเธอโพสต์อะไรก็ตามแต่นะครับจะมีบางคนเนี่ยเข้าไปถามเธอตรงๆเลยว่าสรุปแล้วกับหนุ่มวุฒิมือมิกมันอะไรยังไงกันแน่ขณะเดียวกันนะครับในคลิปที่บอกว่าเป็นหนุ่มวุฒิมือมิกเนี่ยก็มีการแสดงความเห็นมากมายนะครับโดยส่วนใหญ่มองว่าที่ผ่านมาสรุปแล้วต้มคนทั้งประเทศหรือว่าอย่างไรอย่างไรก็ตามครับในวันนี้สาวแพรวพราวนะครับก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับใส่ภาพลูกๆของเธอเอาไว้ด้วยนะครับว่ามีเวลาอันน้อยนิดก็ยังดีนะลูกแม่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่พวกหนูลืมตาดูโลกและก็ใส่ใจหนูตั้งแต่รู้ว่ามีชีวิตน้อยๆอยู่ในท้องแม่ใครจะว่ายังไงก็ช่างฉันผู้รู้อยู่แก่ใจว่าทุกอย่างมันเป็นมายังไงแม่ท่องคำว่าอดทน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 ทุกนาทีเพื่อพวกหนูนะลูกรักสุดใจ